สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องฉดน.ครับและวันนี้เราอยู่กันที่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
พอเราโผล่มาที่ญี่ปุ่นปัญหาแรกที่เราเจอกันเลยก็คือ
แท็กซี่ cancel ตลอดไป
<laughs>
แล้วทีนี้เราก็เลย book ไป แล้วพอมาหน้างานจริงอ่ะ มันไม่มี
แล้วอยู่ดีมา cancel ตกใจมากแล้ววันนี้อากาศเย็นมากแล้ววันนี้เราเอากระเป๋ามาหลายใบ
นิตาก็อยู่นี่อ่ะ
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่ากระเป๋าอ่ะไม่เกินกี่ใบนะ5ใบปะ
5 ใบ
แต่แท็กซี่คันนี้คือเอามาได้ทุกใบที่เรามีติดอยู่อย่างเดียวคือคุณพี่แท็กซี่เขาไม่สามารถช่วยยกได้แต่เราก็เลยต้องช่วยตัวเองในการยกกระเป๋าขึ้นมาก็ต้องบอกว่าทางอุ้มเนี่ยครับคือพลาดกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาหลายครั้งมากครั้งแรกคือร้อนที่สุด
ร้อนที่สุดในรอบ300 ปี
เสร็จแล้วพอมารอบที่2
หิมะละลายเร็วที่สุดในรอบ150 ปี
ทีนี้ก็เลยมาอีกทีหนึ่งดูสิ
หนาวเกินไป
หนาวมากหนาวมากทริปนี้จะสนุกยังไงเตรียมไปชม
1 ชั่วโมง
หลายๆคนชอบมีคำถามว่าเอ้ยเรามาเที่ยวซัปโปโรเนี่ยเย็นๆแล้วน้องอยู่ยังไงอยู่สภาพนี้เลยครับ เป็นหมีเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนิโจนะครับมาเดินหาอะไรทานกันใส่อูนิไม่มีที่นั่งกินในตลาดปลานิโจนะครับก็เลยมาฝั่งตรงข้ามที่ไว้ใช้เดินสำหรับซื้อของแล้วก็มีร้านอาหารย่อยๆเปิดอยู่นะครับก็มาหาอะไรกินกันตรงนี้ตอนนี้รอสัญญาณไฟเขียว3 2 1เขียว เราอยู่ร้านไหนก็ไม่รู้เข้ามามั่วๆนะครับเป็น feel เหมือนร้านที่เป็นโอมากาเสะแต่ว่าเราสั่งเป็น à la carte ทั่วไป
อืม
<laughs> อร่อย โอเคนะครับก็อันนี้เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ราคาที่กินไปวันนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก 32,000 เยนก็จะมีปูนะครับมีซุปมีข้าวหน้าปลาส่วนต่างๆนะครับวันนี้ด้วยอ้าวสวัสดีครับคุณแบงค์บีบีแบรนด์เนม
โอ้ยบังเอิญมาก
โอ้โหบังเอิญมากเลยมาเจอได้ไงเนี่ยโอ้
เดินเดินอยู่แล้วก็เจอ
เดินเดินกันอยู่แล้วเจอโอ้โห6 ชั่วโมงบังเอิญเจอกันเฉย
ดูเขาทำหน้าดิดูเขาทำหน้าดิแสบมากเลย
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันที่ซัปโปโรทาวเวอร์กันหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วแล้วเราก็มานัดเจอพี่แบงค์กับไอนะครับไปเดี๋ยวเดินเล่นกันดีกว่า
อืม บอกเลย มันฟีด
<laughs> แล้วมันไม่ทิ้งไหนอ่ะแต่นะอันนี้เราสั่งอะไร
เป็นน้ำแข็งเลย ไม่รู้ไอ้จิ้มมั่วๆเหมือนเก๊กฮวย
มัน
เลมอนกับส้ม
เลมอน
อันนี้เลมอน
ส้มเอาส้มไม่พอ
โอ้โห
ร้อนร้อนร้อน
เขาทำหน้าอย่างเงี้ยเขาไม่ยิ้ม
เหมือนกระแช่
กระแช่กระแช่ของราชบุรีเลย
อืม
ตอนแรกเราอยู่ฝั่งนู้น
ไกลมาก
แล้วเราก็เดินลงใต้ดินเสร็จแล้วก็มาโผล่ฝั่งนี้ซึ่งตรงข้ามฝั่งนู้นเองที่เดินมาไม่เราต้องเดินมันย้อนแม่งนู้นไม่ใช่หรอ
เดินไกลมาก ไปไกลกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้
<laughs>
ถ้าถัดไปอีกบล็อกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบโอเค
ในที่สุดนะครับเราก็มาถึงดองกี้ที่ใหญ่ที่สุดในเจแปน
ไม่หาข้อมูลก่อน
ไม่รู้เพื่อนบอกมาอย่างเงี้ยแต่ที่รู้ว่ามันเป็นดองกี้ที่มายากที่สุดเดินวนไปวนมาไม่รู้
เอาละ
เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่ามันแตกต่างจากคนอื่นยังไง ทำอะไรอ่ะ
รอเล่า
อันนี้ รอเรา
หนาวอ่ะ
<laughs> คอมันแห้ง
คอแห้งปากแห้งอ่ะ
ภาพออกมา
อร่อย
อันนี้เดี๋ยวเราไปซ้ำที่ตลาดนิโจเหตุผลเพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อของทะเล
นี่
อะไรนะ
อูนี้
นะครับน้องเบลบอกว่าอยากกินอุนิมากนะครับเล็งไว้แต่เมื่อกี้คนไปเนี่ยคนมันเยอะก็เลยไม่ได้เที่ยวนะครับอ่ะ ได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะ
อันไหน ราคาเท่าไหร่อ่ะ 4,000 แอบหนีมากินอะไรตอนกลางคืนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านราเมงโซละนะครับพอดีว่าเพื่อนอายแนะนำมาเอ้ยอยากกินราเมงว่ะอยากได้กินอะไรร้อนๆนะเพราะว่าเนี่ยอากาศหนาวมากตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ละ
-5
แต่ว่า ต่อแถวครับ มีเส้นแข็งอ่ะ โรแมนติกไหม
มา ขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานนะคะ ก็คือมันเป็นวันแรกเนาะก็เลยแบบว่าวุ่นวายอะไรนู่นนี่นั่นนิดหน่อยก็ถ้าจะมาเดินมันก็คงถ่ายไปด้วยไม่ได้เพราะว่าดูทุกคนดู คือแค่เดินปกติอ่ะมันก็ยังกลัวลื่นอยู่แล้วอ่ะทุกคนในคลิปเบลจะลื่นทุกคนก็คือมีการสไลด์ทุกคนแต่ว่าก็ยังทรงตัวได้อยู่
ไม่อยากสอน
<laughs> คือพี่อุ้มก็เป็นคนนั้นนะคะ ก็คือคนที่ระวังระวังระวังสรุปตัวเองลื่นแล้วก็ไปจับพี่เลี้ยงแทนดีนะไม่เอาลูกหลงไปด้วย
ก็ดีนะพี่เลี้ยงช่วยไว้
<laughs> เดี๋ยวเราอ่ะจะไปที่ยูคิโรโรนะคะ ก็คือที่ที่เราเคยไปแล้วแหละแต่ว่าแบบถูกใจอ่ะมันแบบว่ามันต้องซ้ำทั้งที่ตรงนั้นอ่ะมันมีแค่2โรงแรมเองนะใหญ่ๆอ่ะแต่เราก็ยังจะไปอยู่ทุกคนแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งก็คือนิเซโกะเราแค่แบบอยากจะไปแบบว่าดูหิมะเนาะบ้านเราไม่มีหิมะมีแต่ลูกเห็บว่ะ
อ่ะ ไม่คอม เออใช่บ้านเรามีแต่ลูกเห็บอ๋อมีที่พักอันนึงน้องเบลภูมิใจนำเสนอมากชื่อยูคิโรโร
ต้องเมาเรื่องนี้ต้องเมาก็คือไอยูคิโรโรเนี่ยคือ
ต้องเมา กว่าจะจำชื่อได้
ตรงนั้นอ่ะมันเป็นแบบอ่ะตรงนั้นสวยแล้วขอไปถ่ายรูปก่อนนะไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาพูดเราไม่เหมาะกับการเป็นยูทูบเบอร์เลยหรือปะ
นะครับตอนนี้เรามากินร้านราเมงร้านหนึ่ง ร้านอะไรก็ไม่รู้
น่าจะอยู่แถวๆสถานีซัปโปโรนะทุกคนแต่เดี๋ยวเบลจะไปบอกว่าทางออกไหนเพราะว่าเมื่อกี้ มันเดินตรงอีกนิดนึงอะมันก็จะเป็นสถานีรถไฟแล้วอันนี้ร้านนี้เรามาโดยบังเอิญ
ตอนแรกน้องเบลบอกว่าจะพาไปกินร้านหนึ่งเป็นร้านที่ดีที่สุดที่ต้องมากินติดอันดับโลก
มันเขียนว่ายอดเยี่ยม
เหรอร้านยอดเยี่ยมอันดับโลกใช่ไหมแต่วันนี้เราเจอร้าน ยอดใกล้ <laughs> อร่อย อร่อย อืมอร่อยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เป็นเส้นเล็กนะ
อุ้ยเป็นเส้นอะไรอะ
เป็นเส้นแบบเส้นเล็กอะดูดิ
เส้นบะหมี่
นี่เป็นไข่น้องเบลเขาสั่งมาแต่ว่าเราขโมย
ตัง
A few moments later.
อืม
ไม่ต้องหูหรอก
อ๋อของน้องเบล <laughs>
วางไว้น่าจะปลอดภัยอยู่ ร้อยนะคะร้านราเมงร้านนี้มันอยู่ข้างล่างสถานีรถไฟนะคะเนี่ย JR ซัปโปโร อยู่ตรงข้างๆห้างที่แบบขาย เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะคือเบลอะปกติเบลไม่ได้แบบว่ากินเป็นราเมงตัวยงหรืออะไรนะแต่พี่อุ้มอะเขาชอบราเมงมากเบลก็แบบว่าทานๆไปแต่ก็ไม่ได้รับรู้รสหรืออะไรมากนะว่าแบบเอ้ยอันนี้มีความต่างแต่ว่าเบลรู้สึกว่าร้านเนี้ยเขาทำแบบมีรสชาติก็คือปกติราเมงที่เราทานกันเนาะมันก็จะแบบว่าอย่างมากก็เค็มอะแต่ว่าร้านนี้ก็โอเคระดับหนึ่ง
อันนี้มากินร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งน้องเบลเนี่ยครับบอกว่าอยากกินชาที่จริงอ่ะ น้องเบล เปิดไฟหน่อยได้ไหมอะหลอดไฟไม่อยู่เลย
นึกว่าทำอะไรอะติดเหรอ
แต่เผอิญว่าเข้ามาเนี่ยเป็นร้านชาแล้วก็ร้านกาแฟด้วยแล้วก็ในร้านเนี่ยเป็นร้านเหมือนแบบ
เออร้านเก่าโบราณนะ
เป็นร้านที่คั่วกาแฟเองแล้วดูดิอันนี้คือฮีตเตอร์หรือกาต้มน้ำร้อนเนี่ย งงมากเลยเขาเอากาต้มน้ำร้อนวางไว้บนฮีตเตอร์
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ตอนเย็นแล้วเนาะเราก็ออกมาที่พิพิธภัณฑ์เบียร์นะคะพิพิธภัณฑ์เบียร์ซัปโปโรเนาะก็เป็นแลนด์มาร์คของซัปโปโรเลยเนาะว่าผลิตเบียร์นะคะแล้วเราก็จะกินเบียร์ให้ฉ่ำที่นาริต้าก็มาพิพิธภัณฑ์เบียร์เหมือนกัน เย้ จะค่อนข้างชิลหน่อยแบบมีความเป็นส่วนตัวสามารถจองพื้นที่ได้ถ้าแบบว่าอยากจะได้แบบวิวดีๆเห็นปะตรงริมกระจกอะ ที่นี่แบบว่าโอเคเลยนะด้วยความแบบว่าบรรยากาศแบบไหนเนาะก็ชิล
ลืมถ่ายคลิปเลยครับ <laughs> อิ่มไหม
เดี๋ยวนี้นะ เวลาเขาเปิดกล้องทีไรนะเขาไม่เคยหันเข้าตัวเองเลย <laughs> เขาหันเข้าแต่หนู คือเขายกช่องให้หนูไว้เลยเหอะจริงๆ เอารหัสมาเลยเหอะ นี่หลังจากทานอาหารนะคะ ทานอาหารเมื่อกี้ก็คือเป็นการ์เด้นกิว เป็นเมนูราคานะคะ อีกฝั่งหนึ่งของร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ คือตอนออกมานี่ เห็นปะ ไม่เห็นก็คือตลกนะ เพราะว่าถ้าไม่เห็นมันก็คือปากจู
สรุปนะครับเมื่อกี้หมดไปประมาณ 5,000 บาทก็คือ 27,000 เยน สิ่งที่ได้คือมันคุ้มเราขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกันไว้เดี๋ยวเราเจอกันในทริปหน้าทริปหน้าคืออะไร
ทริปหน้าอะไรก็ทริปนี้แหละแต่คนละสถานที
โอตารุ ก็ทริปหน้าไง
่
เราจะปิดแค่นี้สำหรับ EP นี้ดูแค่นี้ไปก่อนนะครับ
ก็จบทริปนะคะของซัปโปโรนะคะ ไว้แค่วันนี้พอเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปโอตารุแล้วนะคะให้รู้ว่าเมืองนี้มันมีดีอะไรบ้างนะคะ
ถูกต้องเราก็ ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปโอตารุด้วยกันนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ